อุ้ยเป็นบุญแห้ง เป็นบุญแห้งที่แบบว่าไร่จิตภักดีเฮามีแต่แบบ ผู้เป็นตะเบิงมามึงแหน่ผู้ใดสิคิดว่าไอ้นิกกี้เพิ่นสิมาเฮือนเฮาเนาะพี่น้อง
มีน้ำคือ
ป๊าดห่านตำฮูปล่อยปัวบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะ มีฮอดมีดแกนมาค่ะ ไปพาเพิ่นไปเบิ่งแหน่มาอีหลีเด้อเอามงกุฎมาพร้อม อุ้ย วันนี้นะคะ เอ่อ ลูกค้าบางเบาค่ะ ก็เลยขนให้เฮือนมาเป็นลูกค้า มาพี่มาพี่ มีจิ้มจุ่มแต่สั่งเป็นหมูกระทะนะคะ
เมนูพิเศษของคนพิเศษ
ก็เลยได้เต่าแบบนี้
เพราะว่าแบกมาจากบ้านไง
ก็เลยเบิ่งเป็นลูกค้าหลายเลยมื้อนี้ ในวันที่ไม่มีคอนเทนต์จัดถาดให้เพิ่นเบิ่งนี่ละเฮาตำถาดค่ะ มื้อนี้มาขายดียามมื้อแลงสงสัยลูกค้ามาถาเบิ่งยายอุ่มใส่ชุดอันบิกินี่เราตัวเราบ่ใส่คือว่าเราถ่ายยามเมา ตอนนี้เรายังบ่เมา ตำถาดตำถาดโอ้ยเพิ่นถาเป็นชั่วโมงเราไปนำหาบักฮู บ่แม่น ฮงแม่นบ่เป็นจังซี่ อันนี้บักฮุงตุเสีย ปาดดาราของแท้มาแล้วบัดนี้ค่ะ ไอ้นิกกี้ณฉัตรแม่นอยู่บ่แม่นเพิ่นอยู่บ่เฮาสิไปจอบเบิ่งเพิ่นเด้อเฮาบ่กล้าเข้าใกล้
หลังจากที่ไปบ้านพี่ก้องมาแล้ว มาที่ไร่ไร่จิตภักดี แม่แม่พี่ชื่อพี่อะไรพี่
เออชื่อน้ำค่ะ
พี่น้ำพี่น้ำทำอะไรอร่อยอร่อยมั่งอ่ะทำอะไรอร่อยมั่ง
ค่ะ อุ๊ย
อยาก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 ชิมอ่ะ
ไม่อยาก
รีแอคเมื่อดารามา
มาหยังมันเศร้าตื่นเต้นเหรอวังหันตื่นเต้นลี่หน้าลี่หลังอยู่ป้าพวกแน่แน่มือข้างหลังเราก็ยังรออยู่
ไม่มีไม่มี ไม่มี
อุ้ยเป็นบุญแห้ง เป็นบุญแห้งที่แบบว่าไร่จิตภักดีเฮามีแต่แบบ ผู้เป็นตะเบิงมามึงแหน่ผู้ใดสิคิดว่าไอ้นิกกี้เพิ่นสิมาเฮือนเฮาเนาะพี่น้อง
มีน้ำคือหน่อยแท้ ค่ะหนึ่งสองสาม ค่ะ
พูดแบบว่าอี
ป๊าด
แซ่บ
แม่เพิ่นสิเต็ม
หนึ่งสองสาม ค่ะ
โอ้ขอกล้องหนานั้นไม่ได้ค่ะขอกล้องหนานั้นไม่ได้ค่ะ
เออ ได้ค่ะได้ค่ะมาเลยค่ะ
ใครกับพี่นุชิ
<laughs>